สวัสดีตอนสายๆนะคะ เที่ยง 15นะ อะไรรองลาเต้เย็นนะคะ กินกาแฟสำเร็จรูปมาหลายวันละ <laughs> สมควรแล้วกับความขี้เกียจของตัวเอง ขี้เกียจไปซื้อกาแฟสด รสชาติดีอร่อยอยู่นะ แต่ว่าเนี่ย ความหอมความอโรมานี่แหละ เทียบกับกาแฟสดแล้วมัน คนละเรื่องเลยนะคะ มาดื่มด้วยกันค่ะ Yes อร่อยเป๊ะเหมือนเดิม พอประทังไปก่อน ขนมลูกเต๋ารสเผือก ดีอยู่นะคะ อันนี้นะ เป็นคล้ายๆขนมเปี๊ยะนะ มีไส้ ถั่ว กวน ไส้เผือก ไส้สับปะรด ไส้งาดงงาดำ นี่เป็นไส้เผือก อร่อยใช้ได้อยู่
Okay.
ช่วงนี้อากาศร้อนนะ ร้อนมากๆก็ไม่ไหวค่ะ เสียว พายุจะเข้า ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่คนมีโรคประจำตัวนะ พวก ความดัน ข่าวสารบ้านเมืองมีอะไรบ้างวันนี้ บางคนก็บอกว่าเอาข่าวลุงพลมากลบกระแสข่าวการเมือง จริงๆมันคงไม่เกี่ยวกันนะ การเมืองก็ กำลังอภิปราย เรื่องงบประมาณ ก็รอลุ้นนะรัฐบาลจะได้อยู่ต่อ <laughs> จะได้ไปต่อหรือพอสำนี้นะคะหนักหนาสาหัส ไหนจะโควิด ไหนจะภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่เนาะ จริงๆมันก็แย่กันทั่วโลกแหละ แต่ว่าประเทศที่เขาฉีดวัคซีน เริ่มฉีดได้เยอะกว่าเรา เขาก็ เริ่มฟื้นตัวนะ ของเรานี่ปีนี้สิ้นปีนี้ฉีดวัคซีนได้อย่างน้อย 80% ขึ้นไปของประชากรนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่ามัน ปัญหามันเยอะเนาะ เอาไม่ค่อยทัน คลัสเตอร์ เกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ทุกวี่ทุกวัน ทีนี้วัคซีนก็มีปัญหาอีกการนำเข้า แต่นี่ก็มีข่าวดีเนาะ แอสตราเซเนกาเนี่ย มีตัวแทนการผลิตอยู่ในประเทศไทยนะ ล็อตเนี่ยพร้อมที่จะ นำส่งให้รัฐบาลแล้วนะ ก็คือ 1,800,000 โดส 1,800,000 เข็มนะ ไม่ถึง2 ล้านอย่างที่ตั้งเป้าไว้แต่ก็โอเคนะพอได้ใช้ไปก่อนก็คือ คนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะก่อนหน้านี้ที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ60 ปีขึ้นไปก็เขาบอกว่าจะได้ฉีดแน่นอนวันที่7 มิถุนายนนี่แหละนะ ส่วนนอกนั้นก็ ต้องรอไปก่อนใช่ไหมคะรอฟังนโยบาย ของทางจังหวัดเราก็ต้องติดตามข่าวสารเนาะ ช่วงนี้ก็ ป้องกันตัวเองไว้ระแวดระวังนะคะก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะ ออกนอกบ้านนี่ก็ต้องระวังตัวเอง ส่วนข่าวของ คดีน้องชมพู่นะคะ นายชัยพลวิภาก็ ฝากขังที่สภ.กกตูมเมื่อคืนนี้ก็นอนเป็นคืนแรกนะคะ นอนที่โรงพักกกตูมนะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการเนาะ วัน คล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีร.10เนาะก็ ศาลก็ปิดทำการนะก็เลยแบบถ้าจะไปยื่นขอประกันตัวอะไรเนี้ยคงไม่ได้นะคงเป็นพรุ่งนี้นั่นแหละนะเห็นว่าจะมีคนนะคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละ กลัวว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะออกไปแบบยุ่งเหยิงกับ พยานเนี่ยนะ แล้วก็ ทางฝ่ายผู้เสียหายนะพ่อแม่เนาะเขาก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะเหมือนมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงกลัวว่างั้น ก็ว่ากันไปเนาะคุณผู้ชมนี่เราก็ฟังข่าวนะเราก็ต้องเปิดใจนะ <laughs> ใครเข้ามาดูช่องนี้บางทีอาจจะแบบโอ้เลิกติดตามนะว่าให้ลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้นะจริงๆเราก็แบบ เราก็กลางๆนั่นแหละเนาะพยายามมองกลางๆนั่นแหละถ้าเราเป็นหัวอกของผู้สูญเสียนะ เราก็ต้องอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่แบบ มาทำกับลูกเราขนาดนี้ใช่ไหมพอ ตำรวจเขารวบรวมข้อมูล นั่นนี่โน่นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ จากการสอบปากคำจากการเข้าเครื่องจับเท็จนั่นนี่โน่นหลักฐาน แวดล้อมบริเวณที่เกิดเหตุทั้งหลายทั้งปวง นะจนออกหมายจับได้อย่างเงี้ยส่วนหนึ่งมันก็ต้องมีอารมณ์เนาะว่าเนี่ยคนที่แบบ นึกอยู่แล้วเชียวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า มันก็ต้องมีอารมณ์นึกออกไหมคนที่สูญเสียน่ะนะเราก็ต้องเข้าใจหัวอกตรงนี้ด้วยนะยิ่งลูกเขายังเล็กๆอยู่3 ขวบเองอะไรเงี้ยนะ3 ขวบ2 เดือนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้โอกาสแล้วก็ความเป็นธรรมกับผู้ต้องหาเขาด้วยนะคะให้เขาพิสูจน์ตัวเองแต่เขาก็มีทนายแล้วแหละนะเขาก็จะ ต้องพยายามหาหลักฐานมาหักล้าง ทั้งที่นางแตนเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปภู เส้นขนของนางแตนนะติดไปกับนายชัยพลซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดนางแตนเนี่ยนะก็เลยเป็น เป็นการสืบสาวไปถึงตัวผู้ต้องหานะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นหลักฐานส่วนหนึ่งทีนี้เขาก็เอามารวบรวมกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะการให้ปากคำเนี่ย ก็ ทุกคนตอบไทม์ไลน์ของตัวเองได้หมดยกเว้นผู้ต้องหานี่นะเราก็ต้องจำได้นั่นแหละเนาะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่อะไรเนี่ยเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะนะมันจะมีไทม์ไลน์ของเขาที่ขาดหายไปเนี่ยมันเป็นไทยรัฐเขาก็ทำเป็นกราฟิก ทำเป็นเรื่องราวให้ดูนะคะลองไปดูนะย้อนหลัง นั่นแหละ มันมีพิรุธหลายอย่างมีพยานเห็น ผู้ต้องหาเนี่ยลงมาจากเขา ในช่วงเวลาที่แบบเกิดเหตุนะ แล้วก็ พยานให้ปากคำคือแบบ ไม่ตรงกับที่ผู้ต้องหาให้ปากคำนะก็คือแบบว่ามันขัดแย้งกันนะอ่ะแล้วก็ รอ ดูผลต่อไปเนาะถ้าเป็นแพะนี่นะก็คือ เขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้สักวัน คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมเราคุยเรื่องซีเรียสจังเลย <laughs> ก็ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้หลังจากที่ พาตัวนายชัยพลเนี่ยนะผู้ต้องหาขึ้นฮอมา จริงๆเราไม่ได้ไปลงที่สภ.กกตูมเลยนะมาลงที่สภ.มุกดาหารเนี่ยห่างออกไป2 กิโลในเมืองเนี่ย มาถึงช่วงเย็นประมาณเกือบ5 โมง ก็ ทีมสืบนะ ชุดคดีเนี่ย สอบปากคำเพิ่มนะ2-3 ชั่วโมงอยู่นะที่สภ.เมืองเนี่ยเพิ่มแต่ว่าเบื้องต้นก็ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ หลังจากนั้นก็ได้พาตัวผู้ต้องหานะขึ้นรถตู้กลับไปที่สภ.กกตูมแล้วก็ฝากขังไว้ที่นั่นนะคืนหนึ่งนะเมื่อคืนนี้คืนแรกนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการนี่ใช่ไหมถ้าจะยื่นเรื่องขอประกันตัวอะไรเงี้ยคงจะเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ศาลหยุดเนาะแต่ว่าเขาก็เหมือนไม่ได้มีพฤติการที่จะหลบหนีอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่าเขาอ่ะเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยเขาไม่ได้หนีนะเพียงแต่ว่าเขาได้ยินกระแสข่าวมาแล้วเขาเกิดความกังวลคือตกใจนะก็เคยเดินทางไปหาทนายก่อนไงก็อยู่ใกล้ทนายไว้ก่อนอุ่นใจก่อนกว่านะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับกลายเป็นว่า สำนักงานตำรวจก็บอกว่ามันไม่ใช่การมอบตัวมันเป็นการจับกุมทีนี้กลายเป็นว่าเหตุเกิดที่ไหนเขาให้ไปมอบตัวกับ พนักงานสอบสวนที่นั่นนะเขาไม่ได้รับมอบ ตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรเงี้ยนะ กลายเป็นการจับกุม มันก็จะมีผลต่อเรื่องของ ถ้าจะยื่นขอประกันตัวอะไรเงี้ยนะถ้ามอบตัวเนี่ยไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีอะไรเงี้ยมันก็ ศาลก็อาจจะพิจารณาให้มีการ ประกันตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องมองทั้งสองมุมนั่นแหละทั้งฝ่ายผู้สูญเสียแล้วก็ถ้านายชัยพลเขาไม่ได้ทำจริงๆนะเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเนาะ ก็กระแสสังคมมันก็มาแบบนั้นตั้งแต่ต้นคือแบบ ทั้งหลายทั้งปวงนะด้วยการที่พูดไม่อยู่กับร่องกับรอยด้วยนะเวลาแกให้สัมภาษณ์เนี่ยแกก็จะพูดคนละอย่างนะแล้วก็ เวลาไปสอบปากคำก็คงสไตล์เดียวกันจริงๆแล้วอ่ะ ตำรวจหรือผู้ที่รู้กฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าหมายจับแบบเนี้ยชุดคอมมานโด <laughs> มันเกินกว่าเหตุไปไหมมันจะเป็นต้องใช้แบบชุดหนุมานชุดคอมมานโดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แค่จับคนคนเดียวเนี่ยเขาแบบ ออกหมายเรียกก็พอมั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาแค่หมายเรียกเขาก็ไป รายงานตัวแล้วอะไรเงี้ยนะ ทนายก็บอกว่าจะเป็นต้องออกหมายจับเลยเหรอทางตำรวจก็จะมองว่าโทษมันหนักไงถ้าระวางโทษเกิน3 ปี เขาก็ต้องออกหมายจับหรือเปล่าแต่ว่าบางคนตำรวจบางคนก็บอกว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปอะไรเงี้ยนะ มะม่วง กำลังอร่อยเลยเนี่ยแบบนี้ เป็นหามมานิดนึงเพิ่งสุก จะหมดแล้วนะคะเนี่ย วันนี้อาจจะได้ไปให้อาหารลิงเพราะว่ามะม่วงเขียวมันใหญ่หน้าบ้านเนี่ยเริ่มสุกเริ่มเน่า เสียดาย ก็มะม่วงเริ่มวายแล้ว ต่อไปก็จะได้ซื้อ ผลไม้ตามฤดูกาลนะมันจะได้ถูกหน่อยนะไปให้ลิง แล้วก็ ซื้อขนมซื้อนม มันก่อนไปก็โอ้ยเจ้าต้มเตี้ยมอ่ะ ปีที่แล้วก็เพิ่งคลอดไปลูก 3-4 เดือนมันก็โตแล้ว ต้มเตี้ยมก็ เห็นหายไปวันสองวันนะเจอวันก่อนนะคลอดอีกแล้ว ไม่ลูกเกาะอกอีกแล้วโอ้ย เยอะ ดูข่าวดูละครก็ย้อนดูตัวเราว่าอันไหนที่มันดีแล้วก็เป็นแบบอย่างเนาะอันไหนที่มันจะทำให้ชีวิตยุ่งเหยิงตกต่ำแล้วก็อย่าไปทำแล้วกันนะเอาชีวิตให้รอดไปแต่ละวันทำมาหากินอายุ ต่อไปยาวๆนะสะสมความดีไว้บ้างเป็นเสบียงบุญอะไรเงี้ยก็พอแล้วเนาะคนเรา เกิดมาก็มาแต่ตัวนะคุณผู้ชมเสื้อผ้าติดตัวก็ไม่มีตอนเกิดนะ ที่มีที่ได้ทุกวันนี้มันก็กำไรชีวิตทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปอะไรมากมายกับของนอกกายนะบางทีอย่างเงี้ยทอง ก็มีบ้างพอไม่ขัดสนน่ะ แต่ถ้ามันจะไม่มีวันหนึ่งมันจะตกต่ำขนาดไหนนะคนเรามันอย่างน้อยมันก็ ถ้าไม่งอมืองอเท้านะเราก็มันต้องพอประทังไปได้แหละวันๆนะ มีอะไรก็ทำไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งท้อแท้กับชีวิตนะอย่าเพิ่งไปคิดสั้นไปอะไรกว่าจะเกิดมาได้นะไม่ใช่ง่ายๆนะชาติหน้าไม่รู้จะได้เกิดหรือเปล่าบุญ ไม่พอวาสนาไม่ถึงก็ไม่ได้เกิดง่ายๆนะ สะสมบุญไม่ถึงมันไม่ได้เกิดง่ายๆนะคุณผู้ชมอย่าไปคิดสั้นอย่าไป ต้องเห็นคุณค่าของชีวิตด้วยอย่าไปทำชั่วทำเลวนะเพราะว่าชีวิตนี่มันก็เกิดยากนะสะสมบุญไว้บ้างแล้วก็ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆเข้าไว้นะคะ คิดซะว่ายังมีคนที่เขาทุกข์หนักเขา สิ้นไร้กว่าเรานะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะ มีจนแค่ไหนนะก็ขอให้สู้ไป วันหนึ่งมันก็จะดีขึ้นนะเนาะ โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย